5 ข้อคิดในการให้กำลังใจตัวเอง ในการให้กำลังใจตัวเอง ในเวลาที่ทุกข์มาเยือน บางครั้งชีวิตก็เหมือนทะเลที่มีคลื่นลมแรงพัดผ่านเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เรามักจะรู้สึกท้อแท้และหมดหวังในช่วงเวลาที่เจอความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดจากร่างกาย ความเศร้าจากการสูญเสีย หรือความรู้สึกผิดหวังจากสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจ แต่ในช่วงเวลานั้นเองที่เราจำเป็นต้องหยุดนิ่ง ทบทวนตัวเองและค้นหาวิธีการที่จะให้กำลังใจตัวเอง เพื่อให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนนี้ไปได้อย่างสงบและมีสติ วันนี้เราจะมาพูดถึง 5 ข้อคิดในการให้กำลังใจตัวเองในเวลาที่ทุกข์มาเยือน เพื่อให้คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เมื่อทุกข์เข้ามาเยือน ความทุกข์จะได้ไม่เป็นสิ่งที่ทำให้เราหมดหวังและสิ้นกำลังใจ 1. รู้จักยอมรับความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงความทุกข์ได้ เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เหมือนกับที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทุกข์เป็นหนึ่งในสัจธรรมที่มีอยู่ทุกๆชีวิต เมื่อเรายอมรับความทุกข์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ เราก็จะสามารถหาวิธีที่จะจัดการกับมันได้ดีขึ้น มีเรื่องเล่าของพระภิกษุท่านหนึ่ง ที่กำลังเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อเผยแผ่ศาสนาและธรรมะ ระหว่างทางท่านพบกับชายหนุ่มผู้หนึ่งที่นั่งร้องไห้ท่ามกลางความเศร้า พระภิกษุท่านนั้นจึงเข้าไปถามว่า ทำไมเจ้าจึงร้องไห้ ชายหนุ่มตอบว่า เพราะชีวิตของฉันเต็มไปด้วยความทุกข์ ฉันไม่รู้จะทำอย่างไรดี พระภิกษุท่านนั้นยิ้มและกล่าวว่า เจ้าทุกข์เพราะเจ้ามีความคาดหวัง ถ้าเจ้ารู้จักยอมรับความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เจ้าจะรู้สึกเบาลง และสามารถเดินต่อไปได้ ชายหนุ่มทบทวนคำพูดของพระท่านนั้น และพบว่าความทุกข์ที่เขารู้สึกนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่สามารถจัดการกับมันได้ด้วยการยอมรับ ข้อคิดที่2 ให้เวลาแก่ตัวเอง ในเวลาที่ทุกข์มาเยือน เรามักจะเร่งรีบที่จะหาทางออก หรือพยายามที่จะหายจากความทุกข์นั้นให้รวดเร็วที่สุด แต่จริงๆแล้ว ความทุกข์นั้นต้องการเวลาในการรักษาเหมือนกับแผลที่ต้องใช้เวลาในการสมาน มีเรื่องเล่าของชาวนาในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีแปลงนาข้าวใหญ่ เมื่อถึงฤดูแล้ง ข้าวในนาเริ่มแห้งเหี่ยว ชาวนาเริ่มรู้สึกหดหู่และท้อแท้ แต่แม่ของเขาได้บอกว่า เจ้าจงรอเวลาฝนตกมา แล้วเจ้าจะเห็นการเปลี่ยนแปลง ผ่านไปไม่นานฝนก็เริ่มตกอย่างช้าๆ ข้าวในนาเริ่มมาสดชื่นและโตขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ ชาวนาเข้าใจว่า บางครั้งการรอคอยเป็นการให้เวลาแก่สิ่งต่างๆ เพื่อรอการเติบโต ข้อคิดที่3 มองหาความดีในทุกๆสิ่ง แม้ในเวลาที่ทุกข์ที่สุด เราก็ยังสามารถหาความดีหรือสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตได้ หากเราหันมามองมันอย่างตั้งใจ การมองหาความดีจะช่วยให้เราเห็นว่าเรายังมีสิ่งที่ดีๆอยู่ในชีวิตที่สามารถทำให้เราเข้มแข็งขึ้นได้ มีเด็กชายคนหนึ่งที่เจอความยากลำบากในชีวิต ครอบครัวของเขาต้องอดมื้อกินมื้อ เขาเริ่มคิดว่าโลกนี้ไม่มีอะไรดีๆเลย จนวันหนึ่ง เขาได้พบกับชายแก่ที่นั่งอยู่ข้างทาง ชายแก่ถามเขาว่า เจ้ามีสิ่งดีๆในชีวิตไหม เด็กชายตอบว่า ไม่มีเลย ชายแก่ยิ้มและพูดว่า เจ้ามีชีวิตที่มีค่าอยู่แล้วไง เจ้าสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ แม้ในยามที่เจ้าเองก็ต้องการความช่วยเหลือ เด็กชายเริ่มคิดและพบว่าแม้เขาจะไม่มีสิ่งของมากมาย แต่เขาก็ยังสามารถให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแก่ผู้อื่นได้ ข้อคิดที่ 4 มีสติและมองเห็นความจริงในทุกข์ เมื่อเรารู้สึกทุกข์ใจ การรักษาสติเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะสติจะช่วยให้เรามองเห็นความจริงและไม่หลงไปกับความคิดที่ทำให้เราจมอยู่กับความทุกข์ มีพระภิกษุท่านหนึ่งที่กำลังเดินทางไปบิณฑบาต ท่านพบกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังนั่งร้องไห้อยู่ พระภิกษุท่านนั้นเข้าไปถามว่า ทำไมเจ้าจึงร้องไห้ ชายหนุ่มตอบว่า ฉันทุกข์ใจมากเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต พระภิกษุท่านนั้นยิ้มแล้วกล่าวว่า เจ้ามองความทุกข์ด้วยความคิดของเจ้าหรือยัง ชายหนุ่มตอบว่า ข้าไม่เข้าใจ ท่านหมายความว่าอย่างไร พระภิกษุท่านนั้นจึงอธิบายว่า ทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราควรหลีกหนี แต่เป็นสิ่งที่เราควรเรียนรู้จากมัน สติจะทำให้เราเห็นความจริงว่า ทุกข์เกิดขึ้นมาเพราะเหตุผลใด และมันไม่ใช่สิ่งที่ยั่งยืน ข้อคิดที่ 5 พัฒนาและเรียนรู้จากความทุกข์ ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะมาเพื่อทำร้ายเราเสมอไป ความทุกข์มันสามารถเป็นเครื่องมือในการพัฒนาจิตใจ และความเข้าใจในชีวิตได้ หากเรามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้จากมัน มีชายคนหนึ่งที่ตกงาน และรู้สึกหมดหวัง จนในวันหนึ่งเขาไปพบกับครูท่านหนึ่งที่ได้แนะนำให้เขาทำงานอดิเรกเพื่อพัฒนาตัวเอง จากนั้นเขาจึงเริ่มทำงานฝีมือและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆจากความทุกข์ที่เกิดขึ้น ไม่นานเขาก็พบว่าตัวเองสามารถทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำได้ และทำให้เขารู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้ที่จะรับมือกับมันด้วยความรู้สึกที่เข้าใจและมีสติ เมื่อเรายอมรับและให้เวลากับตัวเอง เราจะพบว่า แม้ในเวลาที่ยากลำบากที่สุด เราก็ยังสามารถเติบโตและพัฒนาจิตใจได้อย่างมีความสุข ขอให้เราไม่ลืมว่า ทุกข์มีไว้เพื่อสอนให้เราแข็งแกร่งขึ้น และสิ่งสำคัญคือการรักษาจิตใจให้สงบและมีสติในทุกๆสถานการณ์ ในที่สุดแล้ว ความทุกข์ก็เป็นเพียงภาวะหนึ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของทุกคน และมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงหรือกลัว แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันให้ได้ การยอมรับความเข้าใจในธรรมชาติของมัน และการใช้เวลาในการเยียวยาตัวเอง เป็นวิธีที่ช่วยให้เราเติบโตและแข็งแรงขึ้นในที่สุด เราจะเห็นว่าแม้ในช่วงเวลาที่ท้อแท้ที่สุด เราก็ยังมีพลังที่สามารถผลักดันเราไปข้างหน้าได้ หากเรารู้จักใช้สติ มองหาความดีในทุกสิ่ง และหาความหมายจากทุกๆประสบการณ์ที่เกิดขึ้น จงเชื่อว่าทุกข์เป็นเพียงบททดสอบ ที่ชีวิตส่งมาเพื่อให้เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราผ่านมันไปได้ เราจะพบกับความแข็งแกร่งในตัวเองที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน เหมือนกับการขัดเกลาหินให้เป็นเพชร ที่ในตอนแรกดูหมองหม่น แต่เมื่อผ่านกระบวนการอย่างเต็มที่ มันจะสะท้อนแสงออกมาอย่างงดงาม ดังนั้นเมื่อความทุกข์มาเยือน อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้า จงเชื่อมั่นในตัวเอง และการเดินทางของชีวิต ว่าทุกอย่างมีเหตุผล และสามารถทำให้เราเติบโตขึ้นได้เสมอ และในวันหนึ่ง เราจะมองย้อนกลับไปและรู้สึกขอบคุณที่ได้เรียนรู้จากทุกข์เหล่านั้น เพราะมันทำให้เรากลายเป็นคนที่เข้มแข็ง และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ในเส้นทางแห่งชีวิต ที่เต็มไปด้วยแสงสว่างและความสุขที่แท้จริง ความทุกข์จะผ่านไปได้ แต่ความแข็งแกร่งที่เราสร้างขึ้น มันจะคงอยู่ตลอดไป